สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ ที่นี่สาขา 5 ครับ ร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับผมยูลำมาดนะครับ อยู่ติด ทางหลวงเส้น 226 นะครับผม จะอยู่ใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ที่นี่ก็ เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับ 11 โมงเป็นต้นไปนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุง ตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็ รอในส่วนของ ชุดโต๊ะเก้าอี้รับแขก จะมีเป็นร้านอาหารที่ มีโซนห้องแอร์นะครับ ให้บริการ อาหาร ไทยอาหารอีสานอาหารซีฟู้ดนะครับผม แล้วก็อาหาร ฝรั่งนะครับ ก็หลากหลายเมนูครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตะเตรียมเปิดร้าน ร้านเปิดวันที่ 5 นะครับ
วันที่ 5
5 มกราคม
หลังปีใหม่
ใช่ครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้าน ตัวนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะครับ โซนข้างนอก ก็จะเป็น ร้านนั่งชิล เปิด ช่วง 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน นะครับ แล้วก็จะเป็นนั่งฟังเพลงเบาๆ แล้วก็มีโซนห้องแอร์ แล้วก็โซนข้างนอกนะครับผม ที่นี่ก็ ฉลองวันเปิดร้านนะครับ วันที่ 5 ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ว่าจะมี การเปิดตัว แบบไหนนะครับผม แต่ว่าอาหารเครื่องดื่ม เหมือนกับที่ครัวแสงตะเวนจ้าเหมือนกันนะครับผม ในโซนนี้ก็บริการลูกค้า ในตัวอำเภอนะครับ <coughs> ติดต่อ สอบถาม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ 0803839789 084 048 3799 099 164 1255 แล้วก็ 096 842 6625 นะครับผม ก็ท่านใดผ่านไปผ่านมา หาข้าวกิน หาที่นั่งพักผ่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็จะมีพวก ทุกชนิดเนาะ เครื่องดื่มพวกชากาแฟ มีให้บริการนะครับ วันเปิดร้านที่แน่ๆก็ เครื่องดื่ม 1 แถม 1นะครับ ให้สิทธิ์คนละ 1 ท่านนะครับ สำหรับเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชานมเป็นกาแฟเป็น ชาไทย แล้วก็ พวก น้ำพันพวก น้ำ แดงโซดาอะไรประมาณนี้นะครับ ฝากอีกหนึ่งกิจการนะครับ ภายใต้ชื่อเดียวกันก็ แต่ว่าที่นี่จะชื่อร้านอยู่ลำมาศนะครับผมอยู่ใจกลางอำเภอลำปลายมาศ
อยู่ลำบ้าน
ครับอ
แปลว่าอะไรครับ อยู่
ยู่ก็
หรือว่าอยู่
ภา
ใช่ไหม
ษาอีสาน จะพูดประมาณว่า อยู่ลำมาศเนี่ย
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะอีก หนึ่งที่นะครับอาหารอร่อยบรรยากาศสบายๆนะครับบริการเป็นกันเองนะครับมีน้องๆคอยให้บริการ ตลอดทั้งวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้
อาหารไม่แพง
แล้วก็ อาหารไม่แพงครับผม รับจัดเลี้ยงจัดการวันเกิดนะครับหรือว่าหมู่คณะมาถ้าว่าที่นี่ ไม่พอเราไปที่นู่น ถ้าว่า มากัน ไม่เยอะมากหรือว่า แต่ที่นี่ก็สามารถรองรับได้ถึง เป็นร้อย
เป็นร้อยอยู่
ครับเป็นร้อยคน
แต่ว่าเราก็เปิดสองทางเลือกใครใครใกล้ฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้น
ใช่ครับ ครับผมสะดวกฝั่งไหนไปฝั่งนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมบรรยากาศ สบายๆครับ ก็ปูสนามหญ้า
รถจอดตรงไหนได้บ้างครับ
รถจอดด้านข้างครับ
ด้านฝั่งโน้นนะ
ใช่ครับแล้วก็ด้านหน้า
ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าเต็มก็ขับเข้ามาข้างในได้เลย
ใช่ครับข้างในจอดได้
โอ้โห
ที่จอดรถสะดวกครับ
อันนี้ซื้อที่เองไหมครับ
ที่เช่าครับ
เช่า อ๋อนี่ครับทางเข้าตรงนี้ก็ได้นะ
ครับ
อาคารข้างหลังนี่เป็นอะไรครับ
เป็น ห้องครัวแล้วก็ห้องพักพนักงานครับ
กำลัง เขาเรียกกำลังอะไรนะพี่กำลังต่อเติม
ต่อเติม ตกแต่ง ครับ ตอนแรกว่าจะเปิด
วันที่ 5
ปีใหม่ไม่ทัน
ครับไม่ทัน
ครับก็เลย เพราะว่าที่ครัวแสงตะเวนจ้า ลูกค้าจองโต๊ะไปเยอะ
ครับ
แล้วก็พนักงานก็ยังไม่เพียบพร้อมเท่าไหร่ก็ ถ้าว่าเปิดตรงนี้อีกก็กลัวว่าจะ ดูแลลูกค้าได้ไม่ทั่วถึง ก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็น ชัวร์ๆก่อนดีกว่าเพราะว่า ช่วงจากตั้งแต่วันที่27 26 26 27เมื่อคืนนี้27ก็ ที่นั่นก็เต็ม
ครับ
วันนี้ เต็ม พรุ่งนี้เต็ม
ที่แสงตะเวนจ้า
ใช่ครับ31เลี้ยงพนักงานแล้วก็ลูกค้าก็จองโต๊ะมา เยอะนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ
ที่นี่แบบ เปิดรับพนักงานเพิ่ม
เปิดรับพนักงานเปิดตอนนี้
ใช่ไหมครับ ก็คือไม่ได้แบ่งมาจากทางโน้น
ก็คนละส่วนกันแล้วตอนนี้
ครับผม
ตอนนั้นก็เปิดเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมทั้ง5สาขานะครับ
บริหารงานเองหมดเลย
ครับผม
ทั้งซื้อรถก็โทรมาเบอร์เดียวเลย
ถูกต้อง เบอร์เดียวเลยครับ
โอ้ทั้งร้านอาหารนะครับ
ใช่ครับก็ฝากไว้ทุกสาขานะครับผม สำหรับ FC ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนผ่านไปผ่านมา มาดูของดีบุรีรัมย์นะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
เก่งมาก กิจการรุ่งเรืองมาก เปิดปีละ
เปิดปี
ห้าสาขา <laughs> สุดยอดเลย